สวัสดีครับพบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันที่ว่าในน้ำทะเลหนึ่งหยด มีตัวอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ ติดตามชมเลยครับ
ผมลองเก็บน้ำทะเลตอนเช้ามาดูนะครับ ดูกันเลยครับ
ครับ เจ้าตัวนี้ก็ จะลักษณะคล้ายๆกุ้งนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอ่อนของกุ้งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลักษณะจะเป็นเหมือน หนอนพยาธิอะไรสักอย่าง ก็จะเคลื่อนที่ไปตามทรายครับ ส่วนตัวนี้ก็ เหมือนแมงกะพรุนเลยนะครับ มันจะค่อนข้างกระดิก แล้วก็รอบๆเขาก็จะมีตัวน่าจะเป็นไดอะตอมกับสาหร่ายนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายกันก็จะกระดิกเหมือนกัน แต่นี่มันหยุดนิ่งอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวไดอะตอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าเป็นตัวอะไร มันจะดิ้นมากเลย เหมือนตัวอะไรอ้าปากกว้างๆอยู่ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบตัวแรกนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนตัวอ่อนกุ้งหรือเปล่าหรืออะไร ในท้องก็จะมีเขียวๆเหมือนเป็นพวกสาหร่ายนะครับ ดิ้นมากเลย เดี๋ยวผมเติมน้ำเยอะมันเลยดิ้นได้มาก อันนี้เราถ่ายบนฉากดำนะครับ ก็จะทำให้ตัวเขาเด่นชัดขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าไม่อยากพลาดอะไรใหม่ๆจากทางเราก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างเลยว่าอยากให้เราส่องอะไรสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ